อาการนี่ภาษาโคราชบ้านเองบอกว่าทำไมมันสนุกอัศจรรย์แม่ใหญ่คนนี้ก็ยังบอกทำไมสนุกตะใจ
อืม
วันนี้ฉันมาอยู่งานบวชนาคมาร์คค่ะ บ้านด่านในอำเภอด่านขุนทดติดใจรถแห่เขาแกเอ้ยเล่นมันเข่าเส้นฉันตึบตึบที่สำคัญนักร้องหล่อดา มาอยู่ก็เจเจริญรุ่งริ่งเอ้ยรุ่งเรืองแน่นอนรถแห่เขานักร้องก็เสียงดีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคนด่านในก็สนุกกันเฮวเฮวเจ้าภาพพออกพอใจยิ้มแก้มปีเลยนะที่สำคัญนักร้องหล่อดาเรื่องจริงเจ้าภาพพี่น้องเจ้าภาพนี่ชมออกปากเลยเด้นี่พอนาคยังยิ้มถึงหูเลยนะฉันก็เต้นเหมือนตุยอดตุยอยากอย่างว่านี่นักร้องหญิงเขาเป๊ะมากนักดนตรีก็มืออาชีพที่สำคัญนักร้องหล่อดานี่เพื่อนพอนาคฉันเต้นฝุ่นพุ่งนะอย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยคนเฒ่าก็บอกว่าหายเจ็บหลังเจ็บเอวไปเลยยังว่าหายเส้นยืดนะฉันว่าอุ้ยแต่ละคนปะแต่คนดีๆฉันไอแนวมันสนุกของเขาจริงๆนอรถแห่ราชมา
เจ้า
Sound ฉันยังทนไม่ได้ก็ออกมาใส่ก็เขาฝุ่นตลบเหมือนกันแหละทางเจ้าภาพยังบอกเลยเต้นจนไม่มีแรงฉีกซองนะมันจนหน้าโบสถ์ยังไม่เว้นดูเอาเถอะมีงานมีการถ้าได้รถแห่ดีนี่บอกว่าโป้มีชัยไปกว่าครึ่งบางคนมีลูกคนเดียวบวชแต่ละทีก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละถูกไหมล่ะมาเล่นออยแอะแยะให้เขาพูดเดิมตามตูดได้นี่นักร้องที่ฉันว่าหล่อๆคุยไปคุยมาอ๋อเป็นน้องของโชคไทยรถแห่ลูกชายคนน้อยเข้าแม่มาเฝ้าซะเอ้าใครมีงานมีการอยากได้รถแห่ต้องราชสีมา
ลูก
Sound เด้อครบเครื่องของเขาจริงๆไม่ทำให้เจ้าภาพขายหนาแน่นอนนี่เด้อตามนี่เลยเด้อรถแห่ต้องราชสีมา
นี่
Sound ธุระ
จอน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 นี่ จอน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 นี่ หน้าตี